วันนี้ก็มีพัสดุส่งมาหาแป้งโกะนะคะ ยอด 199 บาทนะคะ มันก็ส่งไปที่อยู่เก่าเรานะคะ ไอ้เราก็เอ๊ะนะว่าเอ๊ะไม่ได้สั่งอะไรนะ ส่วนมากก็สั่งแต่ในแอปนะคะ ก็เลยถามน้องพนักงานว่ามันส่งมาจากไหน ชื่อคนส่งอะไร มันไม่ได้บอกชื่อคนส่งนะคะแป้งโกะก็ดูใน แอปขนส่งนะคะ แป้งโกะบอกว่ามันไม่ใช่ของพี่น้อง พี่ปฏิเสธการรับได้นะครับแป้งโกะก็ปฏิเสธไปนะคะ ถามว่าของเป็นอะไร ไม่รู้พี่กล่องเล็กๆนะคะก็บอกเลยนะว่ามิจฉาชีพตอนนี้มันมาทุกรูปแบบเลย ที่จริงเรื่องแบบนี้มันทำมานานละ พอเราจ่ายตังค์ปุ๊บ199ของข้างในอาจจะเป็นพวกยางมัดผมของ gift shop เล็กๆน้อยๆ10-20 บาท คุณก็จะมา แต่มันเป็นยอดที่เราสามารถจ่ายได้ มันจะไม่มายอดแพง จะมายอด 99 บาท 159 199 ถ้าวันนี้เราไม่ได้สั่งให้ปฏิเสธการรับไปเลยนะคะ ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะเพื่อนอาจจะสั่งมาแล้วเก็บปลายทางคนในครอบครัวไม่ต้องนะคะ ปฏิเสธไปเลยถ้าไม่ได้สั่ง แล้วไอ้เบอร์ที่ มันลงทะเบียนไว้ในแอป เราโทรไปมันตัดสายอัตโนมัติ ชื่อคนส่งไม่มี มีแค่ชื่อที่อยู่ ที่อยู่ก็น่าจะเป็นที่อยู่ปลอม จากที่ดูนะคะ เพราะว่ามันแปลก